ทำไมถึงไม่ชวนพวกเราไปด้วยตอนที่ข้ามไปสู้รบกับชาวอัมโมนพวกเราจะเผาคุณกับบ้านของคุณซะ ผมขอพวกคุณให้มาช่วยแล้วแต่พวกคุณไม่มาช่วยผมผมก็ตัดสินใจเสี่ยงชีวิตออกไปสู้รบกับชาวอัมโมนเองแล้วทำไมวันนี้พวกคุณกลับมาต่อสู้กับผมซะเอง ไอ้พวกคนกิเลอาดถึงจะอยู่ในเขตแดนของตระกูลเอฟราอิมและมนัสเสแต่แกมันก็แค่กลุ่มคนที่หลบหนีของเอฟราอิม
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลนำมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยความเดิมจากตอนที่แล้วเยฟทาเป็นนักรบที่เก่งกล้าเขาเป็นลูกภรรยาน้อยของพ่อซึ่งเป็นผู้หญิงโสเภณีซึ่งเขาถูกขับไล่เพื่อไม่ให้ได้รับมรดกของพ่อเขาจึงหนีจากพี่น้องของเขาไปอาศัยอยู่ในแผ่นดินโทผู้คนที่ไม่มีงานทำก็เข้ามาเป็นสมัครพรรคพวกของเขาต่อมาชาวอัมโมนก็ยกทัพมาโจมตีชาวอิสราเอลผู้นำของเขตกิเลอาดก็ไปตามเยฟทามาจากโทบประชาชนก็ตั้งเขาเป็นหัวหน้าและเป็นผู้บัญชาการเยฟทาก็เริ่มต้นด้วยการส่งทูตไปถามกษัตริย์ของอัมโมนก็มีการเจรจากันแต่กษัตริย์ของอัมโมนไม่ฟังคำพูดของเยฟทาพลังของพระยะโฮวาก็ลงมาบนเยฟทาเยฟทาได้ปฏิญาณว่าถ้าเขาเอาชนะศัตรูได้ใครก็ตามที่ออกจากประตูบ้านมาต้อนรับเขาคนคนนั้นจะเป็นของพระยะโฮวาเขาจะถวายเป็นเครื่องบูชาเผาเยฟทาก็ออกไปสู้รบกับชาวอัมโมนเขาฆ่าฟันพวกนั้นล้มตายเป็นจำนวนมากและชาวอิสราเอลก็เอาชนะชาวอัมโมนได้เมื่อเยฟทากลับมาที่บ้านคนแรกที่ออกมาเปิดประตูบ้านต้อนรับเขาก็คือลูกสาวคนเดียวของเขานั่นเองเยฟทาถึงกับฉีกเสื้อของตัวเองออกคร่ำครวญด้วยความเสียใจที่จะต้องเสียลูกสาวไปแต่ลูกสาวของเขาพูดว่าถ้าพ่อสัญญาอะไรไว้ก็ให้ทำตามคำสัญญานั้นไปเถอะดังนั้นลูกสาวของเยฟทาก็จะต้องไม่แต่งงานไปตลอดชีวิตรักษาพรหมจารีไว้พวกผู้หญิงสาวชาวอิสราเอลจะไปชมเชยลูกสาวของเยฟทาทุกปีปีละสี่ครั้งนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับเราก็จะมาตามกันต่อกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้้ ผู้วินิจฉัยบทที่สิบสอง หลังจากนั้นคนในตระกูลเอฟราอิมถูกเรียกให้มารวมตัวกันแล้วพวกเขาก็ข้ามแม่น้ำไปที่เมืองซาโฟนไปพูดกับเยฟธาว่า
ทำไมถึงไม่ชวนพวกเราไปด้วยตอนที่ข้ามไปสู้รบกับชาวอัมโมนพวกเราจะเผาคุณกับบ้านของคุณซะ
แต่เยฟธาพูดกับพวกเขาว่า
ผมกับคนของผมทำสงครามครั้งใหญ่กับชาวอัมโมนผมขอพวกคุณให้มาช่วยแล้วแต่พวกคุณไม่มาช่วยผมพอเห็นว่าพวกคุณไม่มาผมก็ตัดสินใจเสี่ยงชีวิตออกไปสู้รบกับชาวอัมโมนเองพระยะโฮวามอบพวกเขาไว้ในมือผมแล้วทำไมวันนี้พวกคุณกลับมาต่อสู้กับผมซะเอง
เยฟธาก็รวบรวมผู้ชายทั้งหมดในเขตกิเลอาดมาต่อสู้กับคนในตระกูลเอฟราอิมคนกิเลอาดเอาชนะคนเอฟราอิมซึ่งเคยพูดว่า
ไอ้พวกคนกิเลอาถึงจะอยู่ในเขตแดนของตระกูลเอฟราอิมและมนัสเสแต่แกมันก็แค่กลุ่มคนที่หลบหนีของเอฟราอิม
คนกิเลอาดยึดท่าข้ามต่างๆของแม่น้ำจอร์แดนที่อยู่ตรงข้ามกับเขตแดนของตระกูลเอฟราอิมไว้ได้เมื่อคนเอฟราอิมพยายามจะหนีพวกเขาจะพูดว่า
ขอข้ามไปหน่อย
คนกิเลอาดก็จะถามแต่ละคนว่า คุณเป็นคนเอฟราอิมใช่ไหม เมื่อคนนั้นตอบว่า
ไม่ใช่
คนกิเลอาดก็จะพูดกับเขาว่า ไหนลองพูดคำว่าชิปโบเลตหน่อยสิ แต่เขาก็พูดว่า
ซิบโบเลต
เพราะไม่สามารถออกเสียงคำนั้นได้ถูกต้องคนกิเลอาดก็จับตัวคนนั้นฆ่าที่ท่าข้ามแม่น้ำจอร์แดนตอนนั้นมีคนเอฟราอิมถูกฆ่าถึงสี่หมื่นสองพันคน เยฟธาเป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลหกปี แล้วเยฟธาชาวกิเลอาดก็ตายและถูกฝังไว้ที่เมืองของเขาในเขตกิเลอาดอีฟชานจากเมืองเบธเลเฮมเป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลต่อจากเยฟธาอีฟชานมีลูกชายสามสิบคนและลูกสาวสามสิบคนเขาให้ลูกสาวแต่งงานกับผู้ชายในตระกูลอื่นและเขาหาผู้หญิงสามสิบคนจากตระกูลอื่นมาแต่งงานกับลูกชายของเขาเขาเป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลเจ็ดปีอีฟชานตายและถูกฝังไว้ที่เมืองเบธเลเฮมเอโลนคนในตระกูลเซบูลุนเป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลต่อจากอีฟชานเขาเป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลสิบปีเอโลนคนในตระกูลเซบูลุนตายและถูกฝังไว้ที่เมืองไอยาโลนในเขตของตระกูลเซบูลุนอาบโดนลูกชายของฮิวเลนชาวเมืองปิราโทนเป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลต่อจากเอโลนอับโดนมีลูกชายสี่สิบคนและหลานชายสามสิบคนซึ่งขี่ลาเจ็ดสิบตัวเขาเป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลแปดปีอับโดนลูกชายของฮิวเลนชาวเมืองปิราโทนตายและถูกฝังไว้ที่เมืองปิราโทนในเขตของตระกูลเอฟราอิมซึ่งอยู่ในเขตเทือกเขา ของชาว อามาเลก คนในตระกูลเอฟราอิมก็รวมตัวกันข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปเพื่อสู้รบกับเยฟทาเพราะไม่พอใจที่ไม่ได้ไปร่วมรบกับชาวอัมโมนด้วยแต่ในที่สุดเยฟทาก็รวบรวมคนจากกิเลอาดและสามารถต่อสู้เอาชนะชาวเอฟราอิมได้เยฟทาก็เป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลอยู่หกปีแล้วเขาก็ตายและถูกฝังไว้ที่เมืองของเขาในเขตกิเลอาดต่อจากนั้นอิบชานก็เป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลต่อจากเยฟทาอีกเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วเขาก็ตายถูกฝังไว้ที่เมืองเบธเลเฮมต่อมาก็เป็นเอโลนจากตระกูลเซบูลุนได้เป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลอีกสิบปีต่อจากเอโลนก็คืออับโดนเขาได้เป็นผู้วินิจฉัยของชาวอิสราเอลแปดปีแล้วเขาก็ตายนี่คือบทสรุปของวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขมากๆนะครับฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเยฟทาเป็นนักรบที่เก่งกล้าเขาเป็นลูกของภรรยาน้อย เขาเป็นลูกภรรยาน้อยของพ่อซึ่งเป็นผู้หญิงโสเภณีซึ่งเขาถูกขับไล่เพื่อไม่ให้ได้รับมรดกของพ่อเขาจึงหนีแจก เขาจึงหนีจากพี่น้องของเขาไปอาศัยอยู่ในแผ่นดินโทผู้คนที่ไม่มีงานทำก็เข้ามาเป็นสมัครพรรคพวกของเขาต่อมาชาวอัมโมนก็ยกทัพมาตี ต่อมาชาวอัมโมนก็ยกทัพมาโจมตีชาวอิสราเอลผู้นำของเขตกิเลอาดก็ไปตามเยฟทามาจากโทบประชาชนก็ตั้งเขาเป็นหัวหน้าและเป็นผู้บัญชาการ เยฟทาได้ปฏิญาณว่าถ้าเขาเอาชนะศัตรูได้ใครก็ตามที่ออกจากประตูบ้านมาต้อนรับเขาคนคนนั้นจะเป็นของพระยะโฮวาเขาจะถวายเป็นเครื่องบูชาเผาโยเทฟ อืม <laughs> เยฟเทฟโยเทฟเยฟทา เยฟทาก็ออกไปสู้รบกับชาวอัมโมน เขาฆ่าฟันพวกนั้นล้มตายเป็นจำนวนมาก และชาวอิสราเอลก็เอาชนะชาวอัมโมนได้ เมื่อเยฟทากลับมาที่บ้าน คนแรกที่ออกมาเปิดประตูบ้านต้อนรับเขาก็คือลูกสาวคนเดียวของเขานั่นเอง เยฟทาถึงกับสี สีกอีแหละสีฉีกฉีก เยฟทาถึงกับฉีกเสื้อของตัวเองออก คร่ำครวญด้วยความเสียใจที่จะต้องเสียลูกสาวไป แต่ลูกสาวของเธอพูดว่า แต่ลูกสาวของเขาพูดว่าถ้าพ่อสัญญาอะไรไว้ก็ให้ทำตามคำสัญญานั้นไปเถอะดังนั้นลูกสาวของเยฟทาก็จะต้องไม่แต่งงานไปตลอดชีวิตรักษาพรหมจารีไว้ พวกผู้สะ พวกผู้หญิงสาวชาวอิสราเอลจะไปชมเชยลูกสาวของเยฟทาทุกปีปีละสี่ครั้ง นี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ทำไมถึงไม่ชวนพวกเราไปด้วย ตอนที่ข้ามไปสู้รบกับชาวอัมโมน พวกเราจะเผาบ้านของคุณ พวกเราจะเผาคุณกับบ้านของคุณซะ คนกิเลอาดยึดท่าข้ามต่างๆของแม่น้ำจอร์แดนที่อยู่ตรงข้ามกับเขตแดนของตระกูลเอฟราอิมไว้ได้ เมื่อคนเอฟราอิมพยายามจะ เมื่อคนเอฟราอิมพยายามจะหนี พวกเขาจะพูดว่า